ชีคซื้อรองเท้าตาม Queen of Tears ทุกคนคือมันจบไปนานแล้วชีครู้ แต่ว่าคือเพิ่งจะได้น้องมานะคะ เพิ่งมีโอกาสได้ซื้อนะ รองเท้าผ้าใบราคาเกือบ ห้าหมื่น บาทเลยทุกคน เพิ่งจะแบบเก็บเงินครบทุกคนเราก็เลยเพิ่งจะได้น้องเข้ามา อยากจะเป็น feel feel แบบว่าเหมือนมีพระเอกซื้อให้อะไรประมาณนั้นมา เวลาเดินเล่นไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เจอคนใส่แบรนด์นี้เยอะมากเลยนะทุกคนคือน้องเป็น Roger Vivier ค่ะ ไม่แน่ใจอ่านถูกไหมนะ กล่องเขามาแดงแบบนี้สวยมากทุกคนดู packaging เขาดีสุดๆเลยนะ สวยมากใหญ่มาก เปิดกันเลยนะ มาอ๋อคือข้างในเขาก็จะมีกระดาษห่อแบบนี้มาก่อนนะคะ เสียง unbox ทุกคน มันเป็นเสียงที่ดีมากจริงๆ แล้วเขาก็จะใส่ถุงแบบนี้มาเลย เรามาแกะดูกันนะคะ ก็คือน้องเขาเป็นแบบนี้ค่ะ คือชิคเลือกคู่สีขาวนะ ถ้าจะไม่ผิดคู่นี้ก็คือจะเหมือนในซีรีส์เลยทุกคน สวยมาก คือเขาจะมีความเป็นแบบเหมือนเพชรๆตรงนี้นะคะ แล้วคือมันมีความเป็นแบบแพลตฟอร์มทุกคน คือใส่แล้วแบบเราจะสูงขึ้น คือมันเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กอย่างฉันมาก คือใส่แล้วมันจะดูแบบขาเพรียวเรียวสวยนะคะ ก็เลยคือชอบมาก ทุกคนดูสิ คือเอาไว้ใส่ไปต่างประเทศก็ได้นะ หรือว่าแบบเดินเล่นอะไรอย่างงี้ชิลๆได้เลยค่ะ มีใครชอบแบรนด์นี้เหมือนกันไหมคะ คือน้องสวยมากเลยอะใส่แล้วรู้สึกเหมือนเป็นนางเอกเกาหลีเลยค่ะ รอพระเอกซื้อให้อีกคู่นะคะ